สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี ตอนบ่ายของวันพฤหัสเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ ก็เป็นมื้อที่เอได้ไปเที่ยวในเมืองหลวงเนาะพี่น้องจ้า ทางโรงเรียนเนาะจ้าทางโรงเรียนจัดนิทรรศการเนาะจัดนิท ไม่ใช่จัดนิทรรศการจัด <laughs> เขาเรียกอะไร นี่อะไรนะ โอ้ยลืม ทัศนศึกษา โอ้ย ลืมภาษาไทยไปเรียบร้อยไปหนึ่งคำ ทัศนศึกษาจัด ให้พาไปเที่ยว พิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับยา แล้วก็เกี่ยวกับ อวัยวะต่างๆ ในการ เขาเอ่ยมายัง <laughs> เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับว่าการพัฒนาของยา ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรต่างๆโรคต่างๆที่ สมัยก่อนว่ามีการรักษาแบบไหนบ้าง ผ่าตัดยังไง เด็กเกิดมา พิการมีแบบไหนบ้างสมัยก่อนไม่สามารถที่จะเช็คได้ว่า ช่วงที่แม่กำลังอุ้มท้อง ไม่สามารถที่จะตรวจได้ว่าเด็ก มีอวัยวะครบหรือพิการหรือมีปัญหาบกพร่องทางไหน บ้าง ที่ไม่สามารถที่จะตรวจได้ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เด็กเกิดมาก็จะเป็นเด็กพิการก็เขาก็จะมีแบบดองไว้บ้าง ตัวอย่างของทารกเนาะทารกที่ คลอดก่อนกำหนด หลายๆอย่างก็จะมีการแบบทำเป็น ทำ เหมือนกับ เซฟยังไงวิธีการเก็บรักษายังไงไว้ให้รุ่นหลังๆได้เรียนรู้ว่า มันเกิดมาแบบนี้แบบนี้เราจะพัฒนาเราจะแก้ไขยังไง ในสมัยหลายหลายเป็นร้อยร้อยปีที่ผ่านมาก็จะมีตัวอย่างของเด็กนู่นนี่นั่นมีตัวอย่างของกะโหลก ที่ได้รับการ แบคทีเรียบางอย่างที่ผู้ป่วย ได้รับเชื้อโรค แบคทีเรียชนิดหนึ่งอะไรนี่แหละแล้วก็ เขาก็จะมีบอกเยอะแยะอันนี้ก็น่าตื่นเต้นเพราะว่า เข้าไปชม ขับรถจากไปจากโรงเรียนประมาณ 8:10 น.ขับเข้าไปในตัวเมืองหลวงก็ไปถึงเมืองหลวงประมาณ10 โมงเช้า ก็จะใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงในการขับรถ ส่วนขากลับก็2 ชั่วโมงเหมือนกันเกือบ2 ชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่าเอกก็เพิ่งถึงเมืองถึงโรงเรียนแล้วเอกก็กลับมาตอนนี้5 โมงกว่า มาถึงโรงเรียนก็เกือบ5 โมง ออกจากเมืองหลวงประมาณบ่าย 3ก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่าเหมือนกันในการขับรถเนาะ อันนี้ก็เป็นการแบบว่าตื่นเต้นมากเดี๋ยวเอจะมีภาพให้ดูแต่เอไม่ได้ถ่ายมาเยอะเพราะว่า บางจุดเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายเนาะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปเอก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปแต่จะเป็นภาพ เอามาให้ชม บ้างแต่ไม่ได้เยอะเพราะว่าเอไม่ได้ถ่ายมาเยอะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จุดที่สองแล้วก็จะมีช่วงจุดที่สองที่ไปก็จะเป็นการ เพราะว่า หลักสูตรที่เอเรียนเนาะเอก็จะเรียนเกี่ยวกับดูแลคนแก่เอก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ ถ้าเกิดมีการเสียชีวิตเราจะต้องทำยังไง แล้วเราจะแนะนำ คนแก่ยังไงผู้สูงอายุยังไงว่า คุณอยากใส่ชุดอะไรเวลาที่คุณเสียชีวิตน่ะคือเขาจะมีเทคนิคในการสอนในการบอกว่าเราต้องคุย กับพวกเขายังไงเกี่ยวกับ หมายถึงว่าเราจะคุยกับ คนแก่ยังไงไม่ให้เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยากให้เขาเสียชีวิต อะไรประมาณนี้ก็จะมีแล้วก็จะมีเหมือนกับโลงศพ ให้ดูแต่เขาอนุญาตให้ลงไปนอนได้อันนี้เอกก็ขออนุญาตเขาว่าขอลงไปนอนได้ไหม ก็มีน้องคนไทยคนนึงลงไปนอนก่อนเนาะแล้วเอกก็เรียกเนาะขึ้นมาขึ้นมาให้ป้าลงบ้างอะไร เอกก็ลงไปนอนในโลงศพ ที่เขาเตรียมไว้โชว์พี่น้องเป็นโลงศพที่เขาเตรียมไว้โชว์แล้วก็จะมีแบบ คือ มีการเขียนข้างโลงศพได้เป็นลายมือเด็กเด็กๆอยากเขียนอะไรญาติอยากเขียนอะไรก็เขียนได้เขาก็จะแนะนำว่า ปกติคนที่นี่เขาจะทำยังไงมาบ้าง เขาทำอะไรบ้างถ้าเขาเสียชีวิตแล้วเขาอาจจะมีเขียนเหมือนกับเขียนพินัยกรรมหรือเขียน หรือแจ้งญาติว่าฉันต้องการอย่างนั้นคุณต้องการอย่างนี้เกิดวันหนึ่งเราเสียไป เราก็จะได้ทำตามจุดประสงค์ของผู้เสียชีวิตอย่างนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะ แต่อ่ะอันนี้เราเอจะพูดเรื่องระหว่างเอกับลุงเนาะเอกับลุงก็คุยกันเพราะว่า เอคุยกับลุงเลยว่า เนี่ยเอน่ะตอนเนี้ยโอเคเออาจจะอายุ ในความรู้สึกของบางคนอาจจะคิดว่าเอไม่ได้อายุเยอะนะ แต่เอมองว่าโอกาสที่เอจะเสียชีวิตก็มี เพราะอะไร จะมาเล่าให้ฟัง เพราะ เอ๋น่ะเป็นคนที่ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกขับรถนี่ก็อันตรายแล้วนะพี่น้องขับรถ ทำงาน เจอคนเยอะแยะอาจจะติดเชื้อนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเชื้อโรคอะไรก็แล้วแต่เพราะเราอยู่ในจุดที่เราทำงานกับคนแก่แล้วคนแก่ก็จะมี ภาวะโรคเยอะแยะบางอย่างบางคนก็จะเป็นโรคติดต่อไหมอันนี้เราก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาว่ากันทีหลังแต่ว่าเอคิดว่าเอน่ะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเพราะเอเสี่ยงเอออกมาใช้ชีวิตข้างนอก แต่ลุงอยู่บ้านลุงไม่ได้ขับรถลุงไม่ได้ทำอะไรลุงอยู่บ้านออกมาหาหมอบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็ออเดอร์คนขับรถมีเจ้าหน้าเขาเรียกไม่ใช่เจ้าหน้าที่เหมือนบริษัทที่เขารับส่ง เหมือนบริษัทที่เขารับส่งเป็น บริษัทที่ทางเทศบาลเขาจัดเตรียมไว้ให้เราก็แค่โทรไปจองเหมือนกับถ้าผู้สูงอายุอ่ะที่มีอายุเยอะแล้วอ่ะสามารถใช้บริการตรงนี้ได้ฟรีเลย แต่ต้องเข้าไปจองก่อนวันเดินทาง1วันหรืออะไรสักอย่างเขาจะมีกำหนดอันนั้นลุงเขาก็มีบริการตรงนั้นคือเขาก็ไม่ค่อยได้ออกมาใช้ชีวิตผาดโผนเหมือนเอนะเอก็ ขับรถมาโรงเรียนเอก็ขับรถกลับบ้านก็ขับรถ ทำงานก็ขับรถนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราออกมาใช้ชีวิตข้างนอกมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็เสี่ยงที่จะต้อง อาจจะประสบอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่ใช่ว่าแช่งตัวเองนะพี่น้องเนาะหมายถึงเล่าให้ฟังว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็มีสูงเพราะฉะนั้นเราก็จะคุยกับสามีว่า ฉันอยากทำแบบนี้ฉันอยากได้แบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย คุยไปเลยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็แนะนำด้วยนะไม่จำเป็นต้องให้เราอายุเยอะๆแล้วค่อยคุยกันนะพี่น้อง เราไม่จำเป็นต้องอายุแบบเยอะแล้วเราค่อยพูดอันนี้ก็คือ พูดบอกไปเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเสื้อผ้าฉันอยากใส่ชุดนี้ฉันชอบชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยกางเกงฉันอยากใส่ตัวนี้เสื้อฉันอยากใส่ตัวนี้รองเท้าฉันอยากใส่คู่นี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมี เหมือนกับ แนะนำว่าให้เราลองคุยกับคนที่บ้านหรือคุยกับครอบครัวหรือคุยกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถ้าคุณไม่มีใครเลย ในประเทศนี้หรือใน ไม่มีเพื่อนไม่มีคนในครอบครัว ที่จะสามารถพูดเรื่องนี้ได้ ทางอำเภอหรือทางเทศบาลเขาจะจัดการให้แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรแต่เขาก็แนะนำว่าให้เขียนไว้แล้วก็เก็บไว้ตรงที่เอกสารสำคัญ พอเวลาเกิดการรื้อค้นอะไรเหมือนกับถ้าเอเสียชีวิตไปแล้วเออาจจะไม่มีใครวันนั้นไม่มีลุงอย่างเงี้ยเออยู่ตัวคนเดียวถ้าเอเขียนจดหมายน้อยไว้ว่าฉันต้องการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หรือให้ติดต่อเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้เขารู้ว่าฉันต้องการอะไรอะไรอย่างนี้ก็ได้ เก็บไว้ตรงเอกสารสำคัญที่เขาสามารถเห็นน่ะ เวลาเขาไปตรวจสอบบ้านเช็คบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีจดหมายเนี้ยวางอยู่เขาก็จะรู้ได้ว่าเราต้องการอะไร อันนี้คือเขาให้ความสำคัญตรงนี้มากเลยพี่น้องจริงๆเขาให้ความสำคัญกับ จุดเล็กๆที่เราบางทีเราอ่ะคิดว่ามันเป็นแค่จุดเล็กๆนะบางทีมันไม่สำคัญหรอกแต่ คนที่นี่เขาให้ความสำคัญคือเขาอยากจะให้เรา คือเขาให้ความสำคัญกับความรู้สึกว่า เราอยากได้อะไรตอนที่เราหมดลมหายใจแล้วเราอยาก ถ้าของเอนี่เอก็ต้องการให้ลุงเผาเลยเผาแล้วก็เอามาลงทะเลหลังบ้านจบ ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องเก็บอะไรไว้เอบอกสั่งไว้แค่นี้ส่วนของในบ้านก็อยากทำอะไรก็แล้วแต่ลุงอันนี้ก็คือที่เอสั่งไว้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยพี่น้องเพราะว่าเอไม่ได้เป็นคนมีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆมีแต่หนี้ มีแต่หนี้ก็พยายามใช้อยู่ นี่แหละเราก็มาเล่าให้ฟังว่า จริงๆคนที่นี่เขาจะประมาณเนี้ย ให้รู้ไว้ว่า มันก็แตกต่างจากบ้านเมืองเรา จริงๆ แตกต่างมาก บ้านเมืองเราถ้าเกิดอะไรขึ้นก็คือคนที่อยู่เป็นคนจัดการใช่ไหม เสื้อผ้าอย่างเงี้ย แต่ที่นี่คือเขาอยากให้คุณแจ้งเลยฉันชอบกางเกงตัวนี้มากเลย วันที่ฉันตายก็ใส่ชุดนี้ให้ฉันนะใส่กางเกงตัวนี้ให้ฉันนะ ใส่เสื้อตัวนี้ให้ฉันนะเสื้อตัวนี้ฉันชอบมากอะไรแบบนี้เขาก็มีแบบ อาจจะไม่ใช่เป็นเขียนพินัยกรรมเขียนเป็นจดหมายน้อยไว้ก็ได้พี่น้อง คุยกับคนที่คุณรักอะไรประมาณนี้เขาจะแนะนำแบบนี้เลย จริงๆมันก็ดีนะในความรู้สึกมันก็ดีเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้บางอย่างที่เราอยากจะทำตั้งใจไว้อะไรเงี้ยก็มีญาติคนหนึ่งเหมือนกันที่แกแบบว่า แกก็สั่งไว้ว่าถ้าแกตายเนาะแกขอเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่มาจัดงานอ่ะคนที่เป็น เขาเรียกอะไรบาทหลวง ขอบาทหลวงคนนี้นะผู้หญิงคนนี้เป็นบาทหลวงที่ฉันอยากให้มาจัดการในงานของฉันเนี่ยแกจะสั่งไว้แล้วก็ฉันขอ พอเผาเสร็จพอได้ขี้เถ้ามาปุ๊บ ฉันอยากให้เอาฉันอะไปลอยตรงที่เคยลอยสามีอะไรอย่างเงี้ยแกจะสั่งไว้เราก็เลยบอกอ๋อรู้ได้เลยว่าแบบแก ตั้งใจอยากจะทำแบบนี้เราก็ทำตามที่แกเขียนไว้ทำตามที่แก ตั้งใจมันก็เลยกลายเป็นว่า คนที่ได้ทำตามความต้องการของแก ก็เลยรู้สึกดี แก ถึงแกจะตายไปแล้วแต่แกก็คงรู้สึกดีเช่นกันที่แกได้ ได้ทำ คือคนที่อยู่อะทำตามที่แกต้องการอะ มันก็เห็นว่ามันก็ เข้าใจได้ว่ามันมีความหมายสำหรับคนที่เสียชีวิตเหมือนกันพี่น้อง เพราะอย่างน้อยๆเราก็ได้ทำในสิ่งที่เขาขอไว้เนาะ อันนี้ก็สำคัญ ไม่รู้นะ เอ๋คิดว่ามันก็สำคัญ เอ๋รู้สึกว่ามันก็สำคัญ ในมุมของคนที่เสียชีวิตเขาก็ ไม่รู้ถ้าเขาเกิดเขาอยู่บนฟ้าหรืออยู่อะไรก็แล้วแต่ของคนที่นี่เขาไม่นับถือศาสนาอยู่แล้ว เขาก็จะได้รู้สึกว่าเขาอยู่บนฟ้าเขาจะได้รู้สึกว่าเนี่ยที่ฉันออเดอร์ไว้น่ะที่ฉันสั่งไว้น่ะอันเนี้ยเขาทำตามจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละพี่น้องจ๋าก็มาเล่าสู่ฟังเนาะวันนี้ว่าไปทำอะไรมา แล้วก็เดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวจะ แทรก รูปภาพให้ชมเนาะตามในคลิปนี่แหละเดี๋ยวจะแทรกผ่านๆให้เข้าไปดูว่าไปเที่ยวไหนมาบ้างวันนี้สนุกมากพี่น้องเดินแบบเหมือน ลาวอพยพอะเข้าไปในเมืองหลวงก็เป็นตื่นๆ <laughs> มันไม่ใช่ตัวเองเนาะเพราะว่าเอเป็นคนแบบไม่ค่อยจะเข้าในเมืองเท่าไหร่พอได้ไปสักทีนึงก็จะเหมือนแบบโอ๊ยตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกิน สนุก สนุกมากถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เข้าบ้านเข้าบ้านเอาดากเข้าเช่นเคยนะพี่น้องนะ เอาดากเข้าเช่นเคย เพื่อตอนที่เราจะออกเราก็จะได้ออกง่าย ตอนที่เราจะออก ขับรถออกตอนเช้าเราก็จะออกง่าย เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอด้วยนะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า